สวัสดีครับ ผมนายแพทย์วรพัฒน์ อัตเวทยานนท์นะครับ เป็นอาจารย์แพทย์ประจำคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ครับ ผู้ป่วยที่ได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากระยะลุกลามนะครับ จะต้องได้รับการรักษาด้วยยาฮอร์โมนทุกท่านนะครับ หลังจากใช้ยาต้านฮอร์โมนไประยะหนึ่ง มะเร็งก็จะมีการดื้อต่อยาฮอร์โมน ซึ่งการรักษาขั้นต่อไปก็คือ การใช้ยาเคมีบำบัด หรือการใช้ยาต้านฮอร์โมนรูปแบบใหม่ชนิดยากินนะครับ ซึ่งทั้งสองวิธีพบว่าการใช้ยาต้านฮอร์โมนรูปแบบใหม่ชนิดกินนี้เนี่ยจะมีผลข้างเคียงที่น้อยกว่าการใช้ยาเคมีบำบัดครับ หลังจากที่ใช้ยาต้านฮอร์โมนไประยะหนึ่ง มะเร็งก็จะมีการดื้อต่อยาต้านฮอร์โมนนะครับ ซึ่งการรักษาในขั้นต่อมาเนี่ยจะแบ่งเป็นสองวิธีหลักๆ ก็คือการให้ยาเคมีบำบัด หรือการให้ยาต้านฮอร์โมนชนิดชนิดใหม่รูปแบบทานนะครับ ซึ่งการให้ยาเคมีบำบัดนี้เนี่ยจะต้องให้ยาทางหลอดเลือดทุกๆสามสัปดาห์ เป็นเวลา หก เดือนถึง สิบ เดือนนะครับ ซึ่งผลข้างเคียงจะมีค่อนข้างเยอะ เช่น มีอาการผมร่วง อ่อนเพลีย มือเท้าชา นะครับ สำหรับยากินรูปแบบใหม่นี้เนี่ยจะให้ทานทุกๆวันวันละสี่เม็ดนะครับ ไปจนกว่าโรคจะมีการลุกลาม ซึ่งผลข้างเคียงจะน้อยกว่าการให้ยาเคมีบำบัดค่อนข้างชัดเจนครับ